คำทำนายดวงวันเกิดสำหรับดวงรายเดือน ประจำเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้เป็นดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงวันเกิด ที่จะประกอบไปด้วยดวงสำหรับคนที่เกิดในแต่ละวัน รวมทั้งหมด แปด วันด้วยกันครับ โดยจะมีวันพุธกลางคืนเพิ่มเข้ามาอีกดวง เพื่อความสมบูรณ์ของคำทำนาย เรามาดูกันว่าในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ส่งผลดีหรือร้ายอย่างไร รวมถึงมีอะไรต้องระวังบ้าง เราไปดูกันเลยครับ ดวงชะตาในเดือนนี้โดดเด่นมากในด้านของตำแหน่งหน้าที่การงานครับ นับตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไป ตลอดครึ่งปีหลังไปจนถึงปลายปี ดวงมีเกณฑ์จะได้ขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ได้เลื่อนขั้น หรือได้รับหน้าที่ใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถมากขึ้นกว่าเดิมครับ ซึ่งก็อาจจะต้องใช้ความรู้ทั้งการบริหารงาน การบริหารคน อาจจะต้องดูแลคนมากขึ้น ก็ต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวทีเดียวครับ ก็จะช่วยให้ประสบผลสำเร็จตามแผนที่วางไว้ครับ เดือนนี้จะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ได้ทำงานสำคัญ ทำงานใหญ่ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ ในการสร้างผลงาน สร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเอง ช่วงเดือนนี้ทำอะไรก็จะมีโชคครับ หยิบจับอะไรก็เป็นโชคดี เพราะว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆ ก็เริ่มจะลดน้อยลงแล้ว และข่าวดีอีกด้านก็คือในเรื่องของการเงินครับ ซึ่งต่อจากนี้ไป คุณจะมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้น อย่างคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสจะได้ขยับโยกย้าย ปรับเปลี่ยนฐานเงินเดือนเพิ่มขึ้น หรือได้เงินค่าตอบแทน เงินส่วนอื่นๆเข้ามาเสริม ทำให้ความกังวลเรื่องหนี้สิน เรื่องเงินต่างๆ ลดน้อยลงไปมากครับ หรือใครที่มีอาชีพเสริมหลายทาง ทำงานเสริม งานออนไลน์ หรือว่างานนายหน้า งานตัวแทน ก็มีโอกาสฟลุกได้เงินก้อนเข้ามามากขึ้นครับ ช่วงเดือนนี้เป็นต้นไป ดวงการเงินและก็โชคลาภดีเด่นมากทีเดียวครับ ใครวางแผนจะทำอะไร จะขยับขยาย จะลงทุน หารายได้เสริม หาเงินเพิ่มขึ้น สามารถทำได้เลยครับ ไม่มีปัญหาอะไร ลุยกันให้เต็มที่เลยครับ มาดูที่ดวงการงานกันอีกสักหน่อยครับ ซึ่งนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงการงานก็จะไม่ได้อยู่กับที่เดิมๆอีกแล้วนะครับ เพราะจะมีการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในที่ทำงาน ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน คนที่ทำงานนั่งอยู่กับที่ไม่ได้ออกไปไหน ก็อาจจะต้องได้ปรับ ได้เปลี่ยน ได้รับมอบหมายงานใหม่ ให้ต้องออกเดินทางไปติดต่อไปเจรจา ทั้งกับหน่วยงานภายในและภายนอก หรือหน่วยงานราชการ ถ้ามองในด้านดีแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่าคุณจะได้พบเจอคนมากหน้าหลายตา หลากหลายอาชีพ ได้เจอทั้งคนเก่งๆ คนมีความรู้ ความสามารถ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ พูดคุยกัน ก็สามารถนำความรู้มาปรับใช้ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ โดยเฉพาะใครที่มีตำแหน่งเป็นหัวหน้า ก็ต้องพัฒนาทักษะความรู้ให้ทันกับเหตุการณ์ทันสมัยมากขึ้นครับ ไม่งั้นอาจจะถูกมองว่าล้าหลัง ตามเขาไม่ทัน ก็อาจจะกระทบกับตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณได้ ส่วนคนที่ทำธุรกิจก็อาจจะมีการรวมกำลัง ร่วมหุ้น มีหุ้นส่วนทางธุรกิจ หรือว่ามี partner เข้ามาเสริม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ ในช่วงระยะนี้ ก็จะช่วยให้กิจการแข็งแกร่ง สามารถต่อสู้กับคู่แข่งได้ดีขึ้น และก็ยังทำให้กิจการเติบโตได้รวดเร็วขึ้นด้วยครับ แต่การที่จะเอาใครมาเป็นหุ้นส่วน มาเป็นคู่ค้า ไม่ว่าธุรกิจของคุณจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหนครับ ก็ต้องเลือกดูกันให้ดีๆ จะได้ไม่มีปัญหากันในภายหลัง แต่ถ้าเกิดไปเจอดวงประเภทขัดกัน เป็นศัตรูกันก็แย่หน่อยครับ ลำพังแค่คุยกันคำสองคำ ก็ยังขัดแย้ง ยังเถียงกัน ก็ไม่เหมาะที่จะมาร่วมหุ้นมาลงทุนกันครับ ก็ฝากเตือนไว้หน่อยในช่วงระยะนี้ครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจที่คิดจะร่วมหุ้นจะลงทุน ไม่ว่าคุณจะไปร่วมหุ้นกับเขา หรือว่ามีคนมาร่วมหุ้นกับคุณ ก็ต้องศึกษากันให้ดีครับ ส่วนเรื่องของการเงิน ในเดือนนี้ถึงแม้ดวงโชคลาภลาภลอยจะโดดเด่นและดีมากๆ แต่ก็ยังต้องระวังครับ ในเรื่องของเกณฑ์เสียเงินเสียทรัพย์ก็ยังมีอยู่ครับ โดยเฉพาะหากใครที่นำเงินเก็บไปลงทุนจนหมด ไม่ได้เหลือเผื่อเอาไว้สำรองบ้าง อันนี้ยิ่งน่าห่วงมากครับ เพราะเสี่ยงมากที่จะมีโอกาสไม่เป็นไปตามที่หวัง สูญเงินขาดทุน ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุนไว้หน่อยครับ อะไรที่ดูแล้วผลตอบแทนมากผิดปกติ ก็ต้องคิดให้ดีๆครับ ก่อนจะลงทุน อย่าปล่อยให้ความโลภเข้าครอบงำ อาจจะได้ไม่คุ้มเสีย ช่วงนี้ก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ควรงดหรือว่าเลี่ยงการลงทุนออกไปสักหน่อย ก็จะดีกว่าครับ จะดีและปลอดภัย เพราะจังหวะดวงเรื่องการลงทุนการขยับขยาย มันยังมีได้มีเสียครับ แต่ส่วนใหญ่ดูแล้วก็จะเสียมากกว่านะครับ เรียกว่าได้ไม่คุ้มเสีย ก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆครับ แต่ถ้ามองในเรื่องของรายได้จากการงานจากการกระทำเดือนนี้ก็จะมีเข้ามาเยอะกว่าเดือนก่อนๆครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าเงินทองจะหาง่ายจ่ายคล่องขึ้น มีเงินเข้ามาหมุนใช้จ่ายได้ตลอดครับ หากคุณไม่ฟุ่มเฟือย ไม่เอาเงินไปใช้จ่ายอะไรมากเกินไป ก็รับรองว่าเดือนนี้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ มีเหลือเก็บอย่างสบายใจทีเดียวครับ ส่งท้ายเรามาดูดวงทางด้านสุขภาพกันอีกสักหน่อยครับ ซึ่งสุขภาพโดยทั่วไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ยังแข็งแรงไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แต่ขอฝากเตือนไว้หน่อยครับ ในเรื่องของความเครียด ความกังวล อาจจะทำให้สุขภาพเสียได้ ก็แนะนำว่าช่วงนี้อย่าเสพข่าวมากเกินไปครับ โดยเฉพาะข่าวในแง่ลบ จะทำให้จิตใจห่อเหี่ยว ไม่สดชื่น ไม่มีความหวัง แต่ควรหันมามองโลกในแง่ดีมากกว่าครับ อาจจะมองหาอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจ ความคิดสร้างสรรค์ ก็จะช่วยให้มีชีวิตชีวา มีพลังในการใช้ชีวิต ต่อสู้กับอุปสรรคต่อไปได้ เพราะลำพังสุขภาพกายไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ครับ แต่ที่แย่ที่หนักก็คือสุขภาพจิต สุขภาพใจ ก็ต้องหมั่นคอยสังเกตดูแลกันให้ดีๆครับทั้งกับตัวคุณเองและคนในครอบครัวด้วย อย่าปล่อยให้เครียดมากเกินไป หรือว่าเครียดสะสมเป็นเวลานานๆ แบบนี้ไม่เป็นผลดีแน่นอนครับ จบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ก่อนจากกันผมขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำและทีมงาน ได้ผลิตเนื้อหาต่อไปได้อีกนานๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ